สาวน้อยในตะเกียงแก้ว บทประพันธ์ของโสภี พรรณราย ตะเกียงแก้วใบกระจิตริดคือบ้านของแม่มดน้อยจินนี่ หากผู้ใดได้ครอบครองจะมีโชคมหาศาล แล้วด้วยวาสนาผูกพันเขาจึงได้เป็นเจ้าของ แต่กลับไม่ยอมให้แม่มดน้อยใช้เวทมนต์เพื่อช่วยเหลือ แต่แล้วด้วยโชคชะตาก็นำพาให้เกิดการฝ่าฝืนจนผิดกฎแม่มดอย่างร้ายแรง อันเนื่องมาจากความรักเพียงประการเดียว จะเกิดอะไรขึ้นกับแม่มดน้อยแสนซน สาวน้อยในตะเกียงแก้วบทที่ 16 ดารุณีวิ่งไปเปิดประตูอย่างรวดเร็ว ปกติคนคุ้นเคยกันอย่างทวีมาถึงบ้าน ก็จะลงจากรถเปิดประตูเล็กเอาเอง นันทวดีมาบ่อย แต่ไม่เคยลงจากรถ เธอจะกดแตรจนกว่าจะมีคนในบ้านมาเปิดประตูให้ และขับแล่นเข้ามาจอดข้างใน เธอมักจะอ้าง รถของนันแพง กลัวรถหาย ดารุณีเคยแอบวิเคราะห์ว่า นันทวดีขี้เกียจเดินมากกว่า จอดรถแล้วเดินเข้าบ้านได้เลย สาวสวยไฮโซ กว่าตามองคนในห้องรับแขก อิด พงษ์และทวี ตาย คุณทวีก็มาด้วย หล่อนทัก ทวียิ้มแห้งๆ ผมมาทำความรู้จักกับคุณจินนี่ครับ แล้วรู้จักดีหรือยังคะ เพิ่งรู้จักครับ เธอน่ารักมาก ทำอาหารเก่ง เป็นแม่บ้านแม่เรือน และอ่อนหวานเหลือเกิน อยากคุยคุณสมบัติของจินนี่อีก แต่เกรงใจสายตาของอิด อิดเลเขา ทวีแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ นันทวดีสงสัย ทวีตกหลุมรักจินนี่เข้าแล้ว เล่นชื่นชมยกยอกันขนาดนี้ จินนี่เดินออกมาจากในครัว พร้อมถาดใส่แก้วกาแฟ3ที่ นันทวดีมองสาวน้อยหน้าอินเตอร์ แทบไม่แต่งหน้าเลย สาวหน้าใส ใสบริสุทธิ์ ผิวหน้าเป็นสีขาวอมชมพูเรื่อ สาวสะพรั่ง เพราะวัย 17-18 นันทวดีอิจฉาริษยา ต้องคม คม และคม หน้าตาจินนี่ยิ้มแย้มแจ่มใส กล่าวว่า กาแฟค่ะ ของคุณอิด คุณทวี และคุณนันทวดี เธอรู้ได้อย่างไรว่าฉันจะมา เดาค่ะ จินนี่ตอบ ตอนชงกาแฟ หล่อนรู้ นันทวดีใกล้มาถึงบ้านแล้ว เลยชงกาแฟเผื่อคนรักของเจ้านายด้วย เดาเก่งนะ เป็นพรสวรรค์ของจินนี่ค่ะ เดาเก่งเสมอ สาวน้อยในตะเกียงแก้วเสิร์ฟกาแฟ โดยระบุ แก้วนี้เป็นของคุณอิด นี่ของคุณทวี และนี่ของคุณนันทวดี ต้องระบุ เพราะทานกาแฟคนละรสชาติ บางคนทานกาแฟดำ บางคนทานรสหวานจัด และบางคนก็ออกมัน ใส่คอฟฟี่เมดมากๆ น้ำตาลมากๆ นันทวดีมองถ้วยกาแฟ เธอไม่เคยชงกาแฟให้ฉัน รู้หรือว่าฉันกินรสอะไร จินนี่ยิ้มตอบ คุณนันทวดีใส่น้ำตาลครึ่งช้อน ชอบทานรสกาแฟล้วนๆ ฉลาดนะ ที่รู้ นันทวดีมองไปทางอิด อิดคงบอกข้อมูลกับเธองั้นสิ หล่อนเข้าใจว่าอิดเป็นคนบอก หารู้ไหม จินนี่ใช้คาถาอ่านใจ ของคุณทวีต้องรสหวาน จินนี่บอก ทวีพยักหน้า ครับ ผมชอบหวาน ผมเป็นคนหวานหวาน อิดมองจินนี่ แววตาไม่ค่อยพอใจ จินนี่ใช้คาถา อิดส่งสายตาตำหนิ แม่มดน้อยรู้ตัวแล้ว เพราะหล่อนเผลอ ด้วยความเคยชิน อยากรู้อะไรก็รู้ทันที นันทวดีค้อนจินนี่ ไม่ถูกชะตาเลย สวยเกินหน้า เด่นเกินหน้า ถามจริงๆเถอะ คุณอิด นันทวดีจิบกาแฟ เชิดหน้าหยิ่งๆ มองจินนี่ซึ่งถอยออกไปยืนห่างๆ คอยรับใช้ จินนี่อยู่ในชุดสาวใช้เต็มตัว ชุดสาวใช้ของฝรั่ง เห็นแล้วหมั่นไส้ สาวใช้บ้านหล่อนเป็นคฤหาสน์ยังแต่งตัวธรรมดา เสื้อกับผ้าถุง บ้านอิดใหญ่โตแค่ไหนเชียว ต้องแต่งแบบฟอร์มสาวใช้ ถึงจินนี่จะแต่งสาวใช้ แต่เจ้าหล่อนก็เด่นเหลือเกิน ถามอะไรครับ เจ้าของบ้านเลิกคิ้ว ไปได้สาวใช้คนนี้จากที่ไหน นันทวดีเรียกสาวใช้เต็มปากเต็มคำ อิดปฏิเสธทันที จินนี่เป็นน้องสาวผม ไม่ใช่สาวใช้ น้องสาว เชอะ น้องสาวก็น้องสาว ค่ะ น้องสาว หน้าตาคนละทวีปเลย คุณหน้าไทย แต่เธอหน้ายุโรป ผมถือว่าเธอเป็นน้อง ถ้าคุณไม่อ้างน้อง จะอ้างเป็นอะไร คุณนัน อย่าหาเรื่องผมเลย ต่อหน้าทุกคน คุณก็บอกนันสิ จินนี่เป็นใครกันแน่ เธอเป็นหลานสาวของยาย ยายเก็บขยะ ยายฝากจินนี่มาอยู่กับผม ผมพูดจริง ยายชื่ออะไรคะ ผมไม่รู้ คนแก่คนนั้นเชื่อใจคุณถึงขนาดมอบหลานสาวให้ อิดถอนใจยาว หญิงชรามอบตะเกียงแก้วเท่ากับมอบหลานสาว ตอนนั้นเขาไม่รู้จริงๆในตะเกียงแก้วจะมีจินนี่ ไม่รู้ว่าหญิงชราเป็นแม่มด ถ้าสามารถรู้ล่วงหน้าเขาคงไม่รับตะเกียงแก้วมา ไม่กล้ารับผิดชอบชีวิตของเด็กสาว ในเมื่อเป็นชะตากรรมลิขิตเขาจำเป็นต้องรับและรับผิดชอบ ครับ เหมือนนิยายหลอกเด็ก ผมเองก็รู้สึกเหลือเชื่อ รู้สึกไหมมันง่ายไป ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนหรอกครับ รวมทั้งอยู่ๆคุณก็ได้จินนี่มาเป็นน้องสาวทำไมคุณถึงรับเด็กคนนี้ เด็กที่พูดถึงยังคงยืนยิ้มแฉล้มได้ยินทุกถ้อยคำ เธออยากมาอยู่ที่นี่ ไม่น่าเชื่อ คุณนัน อิดอึดอัดใจ สายตาทุกคู่กำลังจับจ้องเขาทั้งน้องๆทั้งเพื่อนรวมทั้งจินนี่ น่าอึดอัดที่จะมาถกเถียงกับคนรักให้คนอื่นฟัง นันทวดีไม่อับอาย คุณเห็นเธอสวยใช่ไหมพอยายแก่ให้หลานสาวก็เลยรับ นันทวดีถามอย่างขุ่นเคือง ผมรับเธอมาแล้วประเด็นนั้นอย่าพูดถึงเลย นันยังไม่เชื่อคุณ แสดงว่าคุณไม่เชื่อใจผม คุณเล่นควงเธอออกงานยกย่องจนหนังสือพิมพ์ลงข่าว ผมไม่ได้เรียกหนังสือพิมพ์มาถ่ายรูป คุณตั้งใจ ไม่เลย คุณจะฉีกหน้านัน ไม่ครับ นันไม่ชอบเด็กคนนี้ นันทวดีกล้าพูดต่อหน้าคนกันเองทั้งนั้นไม่จำเป็นต้องรักษามารยาท คุณนันเธอเป็นน้องของผม เอาไปคืนยายแก่ที่คุณอ้าง ไม่ ไม่ครับ คุณจะขัดข้อกับนันเพราะเด็กคนเดียวหรือ เราต้องพูดกันด้วยเหตุผลไม่ใช่วันนี้เวลานี้ เพราะคนมองเป็นตาเดียว เราควรคุยกันตามลำพัง หญิงสาวเชิดหน้า ไม่เห็นต้องกลัวเลยฟังหลายๆคนจะได้มีพยาน คุณใช้อารมณ์พูดผมทำไม่ได้ หล่อนสะบัดยื่นคำขาด นันจะให้เวลาคุณถ้ายายแก่ฝากหลานกับคุณคุณนำไปคืนซะไม่งั้นคุณกับนันมีปัญหากันแน่นันจะให้เวลาคุณ1 อาทิตย์จัดการให้เรียบร้อย ความหมายก็คือ1 อาทิตย์ไล่จินนี่ออกไป ภายใน7 วันต้องเคลียร์ นันทวดีต้องไม่เห็นหน้าจินนี่อีก คุณนัน7 วัน หล่อนเน้นแล้วเดินออกจากบ้าน ดารุณีขยับตัวจะตามเรียกว่าที่พี่สะใภ้ พี่นัน อิดบอกกับน้องสาว ไม่ต้องตาม ดารุณีชะงักและปฏิบัติตามคำสั่งของพี่ชายจนเสียงรถแล่นออกจากบ้าน ทวีเห็นใจเพื่อน คนรักนิสัยเอาแต่ใจ จะทนกันได้นานขนาดไหน ทวีบอกกับอิดว่า ถ้ามีปัญหากันจริงๆ ฝากจินนี่ไปอยู่บ้านกันไหม จินนี่เป็นน้องสาวกัน จะไม่ไปอยู่ที่ไหนทั้งนั้น อิดเสียงแข็ง จินนี่ดีใจที่ได้ยินเจ้านายยืนยัน ดารุณีกับพงก็ยินดี จินนี่น่ารักขนาดนี้ ใครจะไล่ลง นอกจากคนใจแคบอย่างนันทวดี ดึกแล้ว อิดนั่งทำงานในห้องทำงานชั้นล่าง ชั้นล่างของบ้านกั้นห้องเล็กๆ ห้องหนึ่งใกล้ห้องเก็บของ เป็นห้องทำงานของชายหนุ่ม เขาเป็นคนตั้งใจทำงาน งานสำคัญบางเรื่องจำต้องนำกลับมาทำต่อ คิดต่อที่บ้าน คืนนี้เขาไม่ได้สนใจงานมากมาย เขาคิดถึงคำพูดของนันทวดี7 วัน จินนี่ต้องออกจากบ้านนี้ ใช่ นันทวดีไม่มีเหตุผล และเขาไม่ทำตามคำสั่งของหล่อนเด็ดขาด แต่หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ความรักของเขากับหล่อนมีปัญหา ทำไม คุณนัน คุณมีเหตุผลหน่อยได้ไหม จินนี่เดินเข้ามา เสิร์ฟนมสดแก้วหนึ่ง พลางกล่าวว่า นมสดอุ่นๆ จะช่วยให้เจ้านายนอนหลับสบาย รู้ไปหมด อิตวัดสายตาเข้มมองหล่อน อย่าใช้คาถาอ่านใจฉันเด็ดขาด สาวน้อยหน้าจ๋อย จินนี่ เหมือนกับที่เธอรู้ว่าใครดื่มกาแฟรสชาติอะไร จินนี่เผลอ เธอเป็นคนนะ จะอยู่กับฉันเธอต้องเป็นคน เจ้านายหงุดหงิด นิดหน่อย เขายอมรับ เพราะจินนี่ทำให้คุณนันทวดีโกรธเจ้านาย จินนี่ต้องไปจากที่นี่หรือคะ อิดเงียบงัน แค่ไม่กี่วันยังไม่ผูกพันเท่าไหร่ หากอิดไม่อาจลืม เขาประทับใจหล่อน ตรงที่หล่อนแปลงร่างเป็นพยาบาล ช่วยเขากับน้องชาย ตอนเหตุการณ์โจรประสาท จับคนในโรงพยาบาลเป็นตัวประกัน จินนี่แนะนำจนเขาสามารถสยบโจรได้ โดยไม่มีตัวประกันเสียเลือดเนื้อ ถ้าไม่มีจินนี่ เหตุการณ์จะแปรผันเลวร้ายอย่างไร ก็ยากจะเดา เขายังไม่ทันพูด จินนี่พูดต่อ ยายบอกว่าจินนี่มีดวงผูกพันกับเจ้านาย ต้องอยู่รับใช้เจ้านาย แล้วเจ้านายเป็นคนดี อย่าไล่จินนี่ไปเลยนะคะ ปกติหน้าตาจินนี่จะระรื่นสดชื่น ตอนนี้หน้าตาเจ้าหล่อนขึงขังจริงจัง หากเขาไล่หล่อนไป หล่อนก็ต้องไป แค่โยนตะเกียงแก้วทิ้งเท่านั้น ก็ง่ายจะตาย ทว่าตอนนี้ตะเกียงแก้วอยู่ข้างกายชายหนุ่ม เขาทำเป็นพวงกุญแจห้อยติดตัวตลอดเวลา ไม่มีเหตุผลที่ฉันจะไล่เธอ อิดเอ่ย สาวน้อยตื่นเต้น จินนี่ดีใจ ยายเป็นคนมอบตะเกียงกับฉัน คงจะมีเหตุผล จินนี่จะนำโชคให้เจ้านาย เสมือนดวงส่งเสริมกันและกัน แต่เจ้านายทะเลาะกับแฟนเพราะจินนี่ จินนี่ขอโทษ นิสัยคุณนันเป็นแบบนี้เอง เธอให้เวลาเจ้านาย7 วัน ไม่เป็นไร ฉันแก้ปัญหาได้ ให้จินนี่ช่วยไหมคะ ไม่ต้อง เป็นเรื่องของฉันกับคุณนัน แม่มดน้อยอย่างเธอไม่เกี่ยว อิดไปทำงานแต่เช้า ไปพร้อมกับพงษ์ พงไปโรงเรียน ปกติแล้วพงนั่งรถโรงเรียน จะมีรถมารับหน้าบ้านทุกเช้า และเย็นก็มาส่ง โรงเรียนอยู่ใกล้ และในหมู่บ้านก็มีนักเรียนรับส่งอยู่หลายคน วันไหนอิดตื่นเช้า เขาจะไปส่งพงเอง ซึ่งนานๆครั้ง เพราะไม่อยากให้รถโรงเรียนมารับเก้อ ดารุณียังไม่ไปทำงาน อาชีพขายประกันทำให้หล่อนค่อนข้างมีเวลามาก ดารุณีกะจะออกบ่าย เพราะนัดลูกค้าไว้ หล่อนออกมารดน้ำต้นไม้ เห็นรถจอดหน้าบ้าน รถของสุภวัฒน์ เขาเปิดประตูเล็กเข้ามาเอง กำลังอยากพบวัดพอดีเลย ดารุณีเก็บสายยางรดน้ำ เดินนำคนรักเข้ามาในบ้าน มีธุระกับผมหรือ ค่ะ คุณเองมาหานี่แต่เช้า มีอะไรหรือเปล่าคะ ไม่มี ผมนัดลูกค้าอยู่ในหมู่บ้านนี้ เห็นว่าเช้าไป เลยแวะมาหาคุณก่อน ผมนัดลูกค้าไว้ราว10 โมง สุภวัฒน์สุดกายนั่งในห้องรับแขก ดารุณีนั่งตาม 2-3 คืนก่อน คุณไปชมคอนเสิร์ตนักร้องดังที่สมาคมใช่ไหมคะ นั่งปุ๊บก็ถูกยิงคำถาม ชายหนุ่มรับแทบไม่ทัน ไปชมคอนเสิร์ต ใช่ มันใช่แน่ๆ แต่เขาไม่ได้บอกดารุณี ตั้งใจจะเก็บเป็นความลับ เขาไม่ใช่คนมั่นคงในความรักเท่าไหร่ อาจจะรักดารุณี แต่นานวันความรักกลับจืดจาง เพราะสาวอื่นเข้ามาแทนที่ บรรดาสาวๆที่ร่ำรวย น่ารัก ผู้หญิงล่าสุดที่เขากำลังจีบ เป็นลูกสาวของไฮโซ คุณพงา กำพร้าพ่อ พี่ชายเพิ่งกลับจากนอก และหล่อนเองก็น่ารักเรียบร้อย ชื่อบุษกร เขาเพิ่งรู้จักได้ไม่นาน หารู้ไหมก็เป็นคนใกล้ตัวแท้ๆ คุณพงามีลูก2 คน อภิชาติกับบุษกร อภิชาติทำงานบริษัทเดียวกับอิฐ คุณพงาเป็นเศรษฐีตกยากที่สังคมไม่รู้ สามีตาย ก่อนตายก็ก่อหนี้สินไว้มากมาย จวนเจียนจะล้มละลายแล้ว คุณพงาจึงต้องให้อภิชาติไปจับนันทวดี สุภวัฒน์บังเอิญรู้จักกับบุษกร เพราะลูกค้าขายประกันแนะนำไปพบ เขาเห็นบ้านหล่อนใหญ่โต นามสกุลดัง คุณพงาก็มักเป็นข่าวลงหนังสือพิมพ์ ร่ำรวยขนาดนั้น สุภวัฒน์จึงสนใจบุษกรจริงๆจังๆ เพื่อยกระดับตัวเองไปเทียบชั้นกับสังคมไฮโซเสียทีจบบทที่ 16